ตอนนี้ SAITAME สามารถสมัครสมาชิกแบบรายเดือนได้แล้วนะ เริ่มต้นเพียง 80 บาทสำหรับผู้สนับสนุนขั้นเริ่มต้น 300 บาทสำหรับผู้สนับสนุนระดับกลาง และ 750 บาทสำหรับผู้สนับสนุนทุนหนา เพื่อรับสัญลักษณ์ผู้ติดตามสุดเท่และสติกเกอร์สุดพิเศษ และนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นการช่วยสนับสนุนเราเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงในการทำคลิปดีๆต่อไปอีกด้วย หรือจะสนับสนุนเราผ่านทาง Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปที่ท่านถูกใจก็ได้นะ และสำหรับใครที่อยากติดต่อเป็นสปอนเซอร์ ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเราผ่านแชท Facebook Fanpage SAITAME ได้เลยครับ ยินดีให้บริการเสมอ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นเกมของผม ก็สามารถคลิกที่ playlist หน้าช่อง YouTube และเลือกโปรเจกต์ที่คุณสนใจอยากดูได้เลย มีโปรเจกต์ใหม่ๆอัปเดตตลอดแน่นอนที่ช่อง SAITAME
เอาละครับผมมากลับมาลุยกันต่อครับ หลังจากที่เราไปช่วยโรบินใน part ที่แล้วมาแล้วนะครับ มาเราไปลุยกันต่อเลย ก่อนอื่นรู้สึกว่าจะต้องไปหา โรบินกับจีนในหมู่บ้านก่อนนะครับ 300-400 เมตรไปวิ่งไป ไม่ตัดแล้วกันนะครับ ใกล้ๆปึ๊บ โอเค เห็นไหมโหน2ทีก็เหลือครึ่งหนึ่งละ หมู่บ้านรูบี้ มา ไป โหนอีกทีถึงแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เลยเลย <laughs> นี่ไง พอดีเป๊ะ มา
ルフィ。
โอ้ยินดีต้อนรับกลับมานะลูฟี่ แล้วก็ทั้งสองคนไม่เป็นไรใช่ไหม
あら。
อ่ะ เธอคือ นี่จีนน่ะ เธอกำลังช่วยเราตามหาทุกคนอยู่ อ๋อ แบบนี้นี่เอง
助かったわ。
ขอบคุณที่ช่วยเหลือพวกเรานะ มันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะให้ความช่วยเหลือโจรสลัดน่ะ <laughs> ก็เพราะว่าลูฟี่ไม่เหมือนโจรสลัดคนอื่นนะสิ บางครั้งฉันก็เผลอคิดว่าเขาเป็นคนธรรมดาด้วยซ้ำนะ <laughs> ฉันเข้าใจเลยล่ะ
ねえ。
คุณคงจะเหนื่อย คุณโรบิน ฉันจะพาคุณไปที่ปลอดภัยแล้วก็คุณจะได้พักผ่อนนะ
ありがとう。
ขอบคุณนะ ได้แบบนั้นก็เยี่ยมเลยล่ะ
ルフィ。
แล้วเจอกันนะลูฟี่ บอกฉันล่ะถ้าเธอต้องการอะไรเนี่ย
ありがとな。
ได้เลย ขอบคุณนะจิน โอเคครับ คุกหอคอย mission สำเร็จ ได้มาอีก200แต้มว่ะ โอเค ที่ต่อไปที่เราต้องไป เฮ้ย ขาดหีบสมบัติอีก1อัน เดี๋ยวค่อยไว้มาเก็บทีหลังแล้วกัน ต่อไปน่าจะเป็นเมืองซับไฟทาวน์ โอเค ไป warp มาเลยอย่างรวดเร็ว แล้วก็ออกขวาไป น่าจะทางนี้ ฟืบ นี่ต้องไปหาสีแดงๆก่อนนะครับ ในเรื่องหลัก ไป ชึบคุยซะ โอ้ฉันหวังว่าจีนจะโอเคจริงๆนะ เกิดอะไรขึ้นกับจีนกันเหรอ โอ้ยอย่าทำให้ฉันกลัวแบบนี้สิฉันคิดว่านายเป็นผีซะอีก <laughs> ฮ่าโทษทีนะ เฮ้ยนายเป็นเพื่อนของจีนกันเหรอถ้างั้นนายก็ควรรีบตามเธอไปนะ เธอได้ยินว่ามีผู้คนกลัวผีที่สุสานน่ะ กลัวพวกผีที่สุสานเธอก็เลยจะไปไล่ผีด้วยตัวเองไปปราบผี โอ้ผีกันเหรอที่นั่นมีผีอย่างนั้นเหรอ นั่นก็เป็นแค่ข่าวลือนะถ้านายสงสัยแล้วก็ทำไมไม่ลองไปดูด้วยตัวเองล่ะ โอเค ต้องไปที่สุสานครับ โอเคฝั่งตรงข้ามก็มี quest นะแต่เป็นสีเหลืองว่ะไม่คุ้นเลยเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังแล้วกันนอกรอบ โอเค เลือก quest ผีก่อน ไอ้ quest คุณป้าที่ให้ไปหาแครอทผมก็ยังไม่ได้หาเลยนะครับเดี๋ยวจบ part นี้เดี๋ยวไล่ทำให้หมดเลย quest เสริม ไม่อยากดองทิ้งไว้นะครับ โอเคต้องไปทางนี้ โอเควิ่งสะดวกมากชอบ <laughs> ยอมเสียแต้ม up เลย skill พุ่งเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปลง skill พวกต่อสู้บ้างละ เดี๋ยวช่วงท้ายเกมช่วงสู้บอสตัวสุดท้ายรู้สึกจะยากนะเพราะฉะนั้นควร up skill เยอะๆ มา takedown ซะ ทำอะไรทำอะไร ยืนชมวิวเหรอ <laughs> ตายไม่รู้ตัว โอเคโหดีฆ่า3ตัวได้มา1 point เองโถย กว่าจะเก็บได้100 point นี่ ร้องไห้น้ำตาแทบไหล ต้องรีบโหนไปข้างหลังนู้นจะได้ เร็วๆหน่อยในเมืองรู้สึกจะมีทหารเหมือนกันนะ โอเคโอ้โหนั่นไงพูดเป็นทันขาดคำ โอ้โหเห็นเพียบเลย หนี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 ไม่สู้ไม่สู้ โอ้โหดูมันยิงกระสุนผ่านหัวไป ไปแล้วครับไม่ยุ่งครับ <laughs> มาผ่านเฉยๆขอผ่านทางหน่อยเฮ้ยตกน้ำมาเนี่ย เฮ้ยโหน โหนโอเคถึงอยู่เกือบไป เฮ้ยผมรู้สึกว่าถึงสะพานแล้วมันจะมี cutscene นี่หว่า อ้าวไม่มีเฉย หรือว่าต้องข้ามไปฝั่งนู้นวะ มันน่าจะเจอจีนก่อนนะมันจะ cutscene เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวลองวิ่งไปดูก่อนไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ ผมว่าข้ามสะพานก็เจอ cutscene แล้วนะคุ้นๆ ตรงนี้ปะ อ้าวไม่มีว่ะ cutscene อยู่ไหนก่อน เก็บนี้เลยแล้วกันไหนๆก็มาละ เปิดหีบ โอเค ต้องย้อนกลับไปหัวสะพานบ้างเนี่ย มันอยู่ต้องอยู่ในอาณาเขตนี้แหละแต่ผมว่ารู้สึกว่ามันอยู่ตรงหัวสะพานนะ ขอวิ่งกลับไปอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้วิ่งแล้วแบบอาจจะมองไม่ทั่ว นั่นไงจีนอยู่นั่นปะโถเอ้ยเมื่อกี้ผมหันหน้าจอไม่เห็นนะครับพลาด <laughs> โอเคคุยกับจีนก่อน cutscene ไม่เอาหน้าจีนดูสิมันสว่างตั้งขนาดนี้ไม่มีผีหรอกนะมันก็แค่ข่าวลือโง่ๆเฮ้ยทำอะไรอยู่อะ เฮ้ยกรีด <laughs> เฮ้ยใจเย็นก่อนนี่ฉันเอง ลูฟี่เองอะเหรอ
もう。
อย่าทำให้ฉันกลัวแบบนี้สิคิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว
何やってんだお前。
ฉันไม่รู้นะว่าเธอวางแผนจะปราบผียังไงอะแต่ถ้ากลัวแบบนี้แล้วก็ มันต้องมีใครทำอะไรสักอย่างนี่นะนอกจากฉันแล้วก็ไม่มีใครแล้วอะ ว่าแต่ เธอมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอ ฮิฮิฮิฉันมาที่นี่เพื่อชวนผีนั่นเข้าร่วมกลุ่มของฉันนะสิ โอ้โหจะชวนเข้าร่วมกลุ่ม
ま
แบบนี้นี่เองยังไงก็เถอะฉันดีใจนะที่เธอมาน่ะช่วยฉันตามหาผีนั่นหน่อยได้ไหม
任せとけ。
แน่นอนเซ่ ฉันได้ยินว่าผีนั่นมันวิ่งข้ามแม่น้ำตรงนี้ได้เลยนะไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะ โอเควิ่งข้ามแม่น้ำนะครับ ไปข้ามไป โอเคอยู่ด้านขวาจัดไปครับ วิ่งไปยาวๆมาดูซิว่าผีที่ว่ามันคืออะไร แต่ก็อยู่ไกลจากตรงนี้เหมือนกันนะเนี่ย เอาหีบสมบัติอีกแล้ว วางโง่ๆแบบนี้เลยว่ะ จัดไปไหนๆก็เจอละ แวะเก็บซะหน่อย โอเคน่าจะอยู่ฝั่งขวานะนั่นไงนั่นไงเห็นแวบๆนู่นตรงนู้น3ตัว แถวนี้มีอะไรไหมไม่มี เดี๋ยวต้องหาทางข้ามไปน่าจะต้นไม้ต้นนั้นนะครับ ไปครับ เก็บซะหน่อย ต้องพุ่งต้นไม้ขึ้นไปด้านบนแล้วก็ค่อยข้ามไปถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้ดูดิเมืองสตีลซิตี้ใหญ่มาก ฝั่งตรงข้าม มันทำ detail แบบเมืองในเกมใหญ่มากเลยนะ เป็นเกมใหญ่เกมหนึ่งแหละผมว่า เสียดายที่ภาคล่าสุดที่มันออกมาภาคโอดิซี่ที่ผมเล่นไปแล้วอ่ะ มันแบบไม่ได้เป็นแนวนี้นะเสียดายผมว่าแนวนี้สนุกกว่าอีก พอมาทำเป็น turn-based แล้วมัน ดูไม่ค่อยใช่แนวผมเท่าไหร่ โอเคเฮ้ยตรงนู้นมีหีบว่ะ แป๊บนึงนะ สงสัยไปเก็บซะหน่อยเหมือนมันจะมีแค่3หีบเองตรงเนี้ยในแผนที่ที่ดู เก็บเลยแล้วกันให้มันครบ โอเคเปิดซะ โอเคแล้วก็มีสีทองทองอยู่ข้างล่างว่ะนี่เก็บครบ3อันแล้วนะครับตรงนี้จะได้ไม่ต้องมาเก็บซ้ำ แต่ต้องโดดลงไปผมว่าไม่โดดแล้วกัน ไม่รู้จะขึ้นทางไหนอะดิถ้าโดดลงอะ เฮ้ยอันนี้มันจุดเริ่มต้นนี่หว่าที่เราเริ่มเล่นเกมเลยอะใช่ปะชายหาดเนี่ย โอ้ยเราวนกลับมาที่เดิมนะครับ โอเคแต่ก่อนอื่นต้องไปจัดการในพวกนั้นก่อน เป้าหมายหลักครับ ไป โอเค cutscene เฮ้ย ผี สรุปว่าไม่ใช่ผีหรอกนะเนี่ยแย่ชะมัดเลยแฮะ แกจะไม่ขอโทษที่ทำให้ฉันกลัวเลยเหรอฮะ ถ้าแกอยากเห็นผีนักแล้วก็ฉันจะทำให้แกเป็นผีซะเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> โหแน่ใจเหรอมึงนั่นแหละจะเป็นผี จัดไปครับนี่แหละส่งมึงไปนรก เรียบร้อยเฮ้ยยังอีกตัวยังไม่ตาย จัดการมันก่อนโอเค นี่ก็เหลือตัวหนึ่ง ต่อยเข้าหน้า มาเลดฮอก เต็มเต็ม หมัดส่งแขก โอ้ยนึกว่าผีที่แท้ก็โจรสลัดนี่เอง ฉันควรจะไปบอกเรื่องพวกนี้ให้จีนรู้นะเนี่ยโอเคตามนั้นครับ ไปบอกให้จีนรู้ซะ เดี๋ยวหาทางพุ่งไปก่อน จะพุ่งได้เนี่ยรอดไหมเนี่ย เฮ้ยมันจะได้อยู่แฮะ หมุน โอเคเพิ่มระยะ โอเครอด สวย กลับไปที่สุสานครับไปหาจีน ฟึบ เอาละวิ่งไม่ไกลมากเท่าไหร่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไงจีนอยู่ที่สุสานละ มาคุยกับจีนซะ โอ้เป็นไงบ้างมันใช่ผีหรือเปล่าอ่ะไอ้มันก็แค่พวกโจรสลัดน่ะน่าผิดหวังเป็นบ้าเลย โอ้สรุปไม่ใช่ผีสินะขอบคุณพระเจ้า แต่โจรสลัดธรรมดาธรรมดาเนี่ยวิ่งบนน้ำได้ยังไงกันนะ น่าเหลือเชื่อจริงๆโย เฮ้ยฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างข้างหลังฉัน โยโฮนะครับบรูคนั่นเองไม่ใช่ใครอื่น
これはこれは。
โอ้สวัสดีครับ เฮ้ย โอ้สวัสดีครับคุณลูฟี่
ブルック。
บรูคกันเหรอเดี๋ยวนะหมายความว่าเธอรู้จักผีตัวนี้เหรอ
どうも。
โอ้ยินดีที่ได้รู้จักครับสาวน้อยผมบรูคที่กินผลโยมิโยมิเข้าไปครับผม
パンツ見せて
เพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพของเราที่ได้พบกันคุณช่วยโชว์เกงในของคุณให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับเอ้ย
何言ってんの？
พูดเป็นเล่นไหมนะ <laughs> เขาก็เป็นแบบนี้นั่นแหละ
もう。
นั่นคือ ทั้งหมดที่เธอจะอธิบายถึงเขากันเหรอ โย ว่าแต่นายมาทำอะไรที่นี่กันเหรอบรูค
そうですね。
ใช่ หลังจากที่ผมแทบจะเอาชีวิตรอดจากคุกลอยฟ้านั่นไม่ได้ผมก็ตระเวนทั่วเกาะแล้วก็ตามหาทุกคนนะครับ
よ
โอ้แต่น่าเสียดายที่คนในเกาะเนี่ยเขาต่างกลัวผมแล้วก็หน้าซีดกรีดร้องกันไปหมดเลย ผมก็เลยตามหาที่ที่จะนอนพักสักหน่อยแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นี่แหละครับผม งี้นี่เอง ก็ได้ดูไม่เหมือนคนจริงๆนี่นะ เหมือนพวกแบบ ผีมากกว่า
ごめんね。
โทษทีนะ ที่ทำตัวหยาบคายก่อนหน้านี้ฉันชื่อจีนนะ ฉันจะเล่าเรื่องของเธอให้ทุกคนในเกาะฟัง ทำไมไม่กลับไปที่เรือของเธอล่ะ กลับไปหาลูกเรือ
ありがとうございます。
คุณใจดีจริงๆเลยครับ ผมจะไม่มีวันลืมเลยตราบเท่าที่ผมยังมีชีวิตอยู่ หรืออย่างน้อยก็ตอนผมจะไม่ลืมบุญคุณแน่นอน ถ้าผมไม่ตายไปแล้วนะโยโฮ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเรื่องผีนั่นคือบุ๊กนี่เอง งั้นเราไปต่อดีกว่านะ
ルフィ。
แป๊บหนึ่งนะ มีที่หนึ่งที่ฉันอยากแวะไประหว่างทางตอนที่อยู่ที่นี่น่ะ โอเค แวะมาที่หลุมศพนะครับ หลุมศพของใครบางคน ไหนดูสิ โอ้ หลุมศพนี่เป็นของคนรู้จักของคุณงั้นเหรอครับ
ええ。
อดีตผู้นำของเกาะแห่งนี้น่ะ แม่ของฉันเอง บางครั้งฉันก็มาที่นี่เพื่อคุยกับเธอน่ะ โยโฮ ยินดีที่ได้พบคุณแม่นะครับ แล้วก็ขออภัยด้วยที่มารบกวน ทุกคนบนเกาะน่ะต่างทำเรื่องแย่ๆกัน ฉันก็เลยกลัวน่ะ เหมือนทุกอย่างมันจะแย่ลงไปทุกวันเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะแม่ หนูไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้ดีแค่ไหน แต่หนูรู้ว่าหนูสามารถทำอะไรได้ ทำอะไรบางอย่างได้ ทำไมเธอต้องเผชิญหน้ากับมันลำพังด้วยล่ะ ให้พวกชาวเมืองช่วยไม่ได้เหรอ คนอื่นๆน่ะมีเรื่องที่ต้องทำกัน แล้วก็กังวลกันอยู่ ฉันไม่สามารถรบกวนพวกเขาได้หรอกนะ
島は私が守る。
ฉันจะต้องดูแลทุกคนให้ปลอดภัย เหมือนกับที่แม่ของฉันทำ
はい。
เอาละ นั่นคือทั้งหมดที่ฉันจะบอกละ ขอบคุณพวกเธอที่มาเป็นเพื่อนฉันนะ เฮ้ๆ ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ เรื่องกล้วยๆ ไม่เลยครับ นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเคารพหลุมศพท่านนะครับ เอาล่ะทีนี้ผมก็ขอน้อมรับน้ำใจของคุณจีนแล้วก็กลับไปที่เรือก็แล้วกันนะครับผม เป็นความคิดที่ดีนะ ฉันจะพาเธอกลับไปส่งที่เรือเอง จะได้ไม่แบบเกิดความวุ่นวายขึ้นระหว่างทางน่ะ โอเค แล้วเจอกันนะลูฟี่ บอกฉันแล้วกันถ้าเธอต้องการอะไรน่ะ โอเค เรียบร้อยครับ ตัวตนของผีจบแล้ว จบไปอีกหนึ่งตอน โอเค ผมตัด part ตรงนี้แล้วกัน part นี้ก็สั้นเหมือนกันนะครับ แต่จะลงรัวๆเลย แล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย